ระยะแค่2 เดือน ขายฟ้าทลายโจรรวมแล้วก็ 80,000 80,000 80,000
อัญชันนี้ก็เก็บดอกเหมือนกัน
ใช่ครับโลละ400
โลละ400
ในส่วนของมะระ รายได้ก็อยู่ที่ 5,000 กว่าบาทแล้ว แล้วก็ใบนี้ก็ขายได้ครับโลละ15 บาท สวัสดีครับ ผมนายธงชัยทาทัพ ตอนนี้ก็ได้มาทำงานเกี่ยวกับเกษตรที่บ้าน เพราะว่า โควิด-19 รอบแรกเนาะ ก็เลยถูก ปรับเปลี่ยน ก็คือ ในส่วนของตัวเองก็คือมาทำเกษตร เพราะว่าในส่วนของบริษัทที่ เขาเลิกจ้างหรือว่า ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง เราก็เลยต้องผันตัวออกมาเพื่อทำเกษตรของตัวเอง ตอนนี้ก็ได้เริ่มเข้ามาทำ เกี่ยวกับสมุนไพร โดย ได้เข้าร่วม กับกลุ่มวิสาหกิจ ชุมชน กลุ่มเกษตรกรรมชาววัง ตอนนี้ก็เริ่มได้ประมาณ5 เดือน 5 เดือนได้ แล้วก็ เริ่มทำเข้ามาก็เริ่มมีรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ ในส่วนของรายได้ก็คือมี ที่ซื้อแหล่งซื้อก็คือของกลุ่มรับซื้อเกี่ยวกับพวก สมุนไพรต่างๆ อย่างเช่นมะระขี้นก พวกฟ้าทลายโจรที่กำลัง มาแรงช่วงนี้ ก็เลยมีรายได้เพื่อ ตอบสนองเกี่ยวกับการทำเกษตร ที่ลาออกจากงานนะครับ แล้วก็ รายได้ที่ได้ก็คือสามารถส่ง ของสด สมุนไพรสด แล้วก็ได้มี ตัวเองได้ไปทำในกลุ่มด้วย ก็คือการแปรรูปสมุนไพร แล้วก็ได้มีการนำไปขายด้วย ซึ่งดูแล้ว ระยะยาวก็คือสามารถ มีรายได้ตลอดแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ เพราะว่า มีแหล่งซื้อแหล่งขายกัน มีการพูดคุยในกลุ่มกัน แล้วก็ประชุมกันนะครับ รายได้หลักๆตอนนี้ก็คือขายมะระสดพวก มีมะระสดแล้วก็ฟ้าทลายโจรที่ขายไปแล้วนะครับ รายได้ก็พออยู่ได้นะครับ 2-3 หมื่นต่อรอบ แล้วก็ไปช่วยกันแปรรูปในกลุ่ม แล้วก็ ทำออกไปขาย ในส่วนของผลิตภัณฑ์ ฟ้าทลายโจร ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราอีก แล้วก็มีค่าจ้างด้วยครับค่าจ้างเกี่ยวกับ ไปทำงานในกลุ่มวิสาหกิจ นะครับ สรุปแล้วก็ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่ ถือว่าดี ถือว่ามีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ภาพนิ่งหมด ตัวนี้จะเป็นเพชรสังฆาตที่เริ่มเพาะไปแล้วแล้วก็เริ่มจะติดแล้วเริ่มแตกใบแล้ว เพชรสังฆาต ประมาณ
สรรพคุณเป็นไงครับพี่
ตอนนี้เพชรสังฆาต แค่ ฤทธิ์สีดวง แล้วก็เป็นหนุมานประสานกาย
อ๋ออันนี้ที่ต่อนี่คือ
หนุมานประสานกายครับ
อืม
อย่าพูดมันจะรอดด้วย
ปักชำอยู่เนาะปักชำอยู่
ทำอยู่ นี่เป็นต้นแล้ว
นะครับ อันนี้ก็ แตกกอแล้ว
นี่แตกกอ เป็นถุงเลย
หนุมานผสานกาย
ได้ครับ
สรรพคุณ
แล้วคนแก้พวกหอบหืดแล้วก็พวก ภายในครับ
ภูมิแพ้นี่ได้ใช่ไหม
แพ้ก็ได้ครับ ได้ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ว่านน้ำ หญ้าไผ่น้ำ เกี่ยวกับพวก ขับปัสสาวะพวกไตพวกนี้ แล้วก็จะเป็น
นี่มีแผนปลูกอะไรครับพี่ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นฟ้าทลายโจรทั้งหมดยาวเลยยาวไปถึง
อืม
พื้นที่ตรงนี้กำลังตัดหญ้าเตรียมไว้ฝนตก ก็เลยยังทำไม่ได้
อ๋อแสดงว่าแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงฟ้าทะลายโจรเลย
ก็คือเดี๋ยวเก็บเกี่ยวแล้วก็ตอนนี้จะเป็นแปลงฟ้าทลายโจรทั้งหมดมาถึงขอบเขตนี้เลย
อืมครับ ตรงนี้ประมาณสัก พื้นที่เท่าไหร่
2 งานได้เลย
สองงาน
ประมาณ2 งานนี่แหละ
อ๋อสองงานก็ได้อีกหลายตังค์
ได้หลายตังค์อยู่ถ้าช่วงนี้ราคาดีอยู่ครับประมาณ50-60
อืม
ก็ งานหนึ่งก็ตก10,000เนาะ
อืมครับ
ไร่หนึ่งก็ประมาณ 40,000 ได้
ครับเพราะว่าที่เราคุมราคาได้เพราะว่ามี วิสาหกิจ
วิสาหกิจคอยปรับราคาให้จะขึ้นลงตามตลาดนะครับแล้วก็ ประกันราคาไว้ที่15 บาทถ้าต่ำกว่านั้นเราก็ยังซื้อ15 บาทของกลุ่มที่เราเอาไปส่ง
ก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะ
ข้อดีครับ
ว่า
เป็นข้อดี
ผลิตมาเท่าไหร่ก็มีราคาขั้นต่ำกำหนดไว้ให้
มีราคามีที่ซื้อรับซื้อตลอด
อ่า
นี่แหละข้อดีครับแล้วก็มีตลาดตลอดสามารถปลูกได้เลย สมาชิกเนี่ย เต็มที่เลยขอลงแรงปลูกอย่างเดียว
ครับต้องบอกว่าถ้าราคาของตลาดสูง
ตอนนี้
ก็รับซื้อสูงตาม
สูงเราราคาก็สูงตามครับ
แต่ถ้าเกิดว่าราคาตลาดต่ำกว่า15
ซึ่งใช่ครับ
วิสาหกิจก็ยังซื้อเข้าที่15 บาทให้เกษตรกรด้วย
15 บาท แล้วก็ ตรงเนี้ยถือว่าได้สูงก็คือ60 บาทเพราะเราทำเป็นอินทรีย์เป็นสมุนไพรอินทรีย์ทั้งหมด
ครับ
เนาะ
ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของกลุ่มเนาะ
ครับ
ก็จะพยายามผลักดันให้สมาชิกในกลุ่ม
ครับสมาชิกในกลุ่มก็ตอนนี้กำลังเริ่มเพิ่มจำนวนสมาชิกแล้วก็ มีการลงทุนให้ต้นพันธุ์ก่อน ให้สมาชิกไปลงทุนกันปลูกก่อนแล้วก็นำมาส่งแล้วค่อยให้สมาชิก หักจ่ายได้ เพื่อช่วยเหลือกันให้ทุกคนอยู่รอดให้ทุกคนได้มีรายได้นะครับ วันนี้ <coughs> แค่ระยะแค่2 เดือน โอ้ขายฟ้าทลายโจร10,000 กว่าบาทแล้วก็รายได้ไปในกลุ่ม ก็
ทั้งค่าแรงทั้งค่าผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถเอาออกมาขายให้
ค่าแรงก็เกือบหมื่น ใช่ผลิตภัณฑ์ออกมาขายอีกให้ลูกค้าอีกรวมแล้วก็
ลูกค้า
80,000 บาท ไม่ถึง2 เดือน
ไม่น้อยครับท่านทุกท่านไม่น้อยนะ
สุดยอดครับ ไม่น้อยครับ
ทำงานโรงงานเนี่ย กว่าจะได้ ค่าจ้างเดือนละ 20,000 30,000 นี่ถ้าเกิดว่าตี2 เดือนนี่เดือนละ 40,000 นะพี่ธงนะ ต้องทำตำแหน่งอะไร ต้องมีอายุงานกี่ปีต้องบอก
ไม่ต้องครับไม่ต้องถึงปี
พี่ธงตัดสินใจออกมานะครับโยนปากกาทิ้งไว้ออฟฟิศแล้วก็เดินออกมา
ครับ
ที่สวนตัวเอง
มันยังมีรายได้อีกหลายอย่างอยู่แต่ว่ามันต้องค่อยๆทำเพราะว่าแล้วช่วงนี้หน้าฝนก็เลยเบรกไว้ก่อน
เนาะ ครับ
เพราะกำลังจะทำ เตาถ่านไบโอชา ขายน้ำส้มควันไม้อีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวค่อยเริ่ม
ครับเดี๋ยวเรามาติดตามดู
อุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปนู่นแหละ
ครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูวิถีพี่ธงเนาะ
รอบหน้า ครับ
กับการเข้ามาเป็นเกษตรกรเต็มขั้นตรงนี้ นะว่าจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ไปอย่างไรเนาะวิถีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามพี่ธงกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ฝากถึงคนที่
ครับครับ
กำลังชั่งใจว่าจะเข้าร่วมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรรมชาววังหน่อยว่า
โอ้ยยินดีเลยครับ ในส่วนของใครที่อยากมาทำหรือว่าต้องการอยากมีรายได้ทำกระโพดแล้วโอ้ยเจ๊งอีกแล้วไถอีกแล้ว มาเลยครับสมุนไพรนี่ผมว่า ไปรอดมีทางรอดแล้วก็ช่วยให้เราได้มีรายได้แล้วก็ อย่างอื่นเราก็สามารถ ทำได้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการตอนนี้คือว่า ทำอะไรดีคิดว่าทำอะไรดีตอนนี้ผมบอกได้เลยสมุนไพรครับดีมากสุขภาพเราด้วยแล้วก็สุขภาพคนที่กินด้วย รายได้ด้วยถือว่าไปได้ครับช่วงโควิด -19 ขอบคุณครับ
ครับ สุดท้าย กลุ่มจะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นเนาะ ไม่เป็นการทำคนเดียวโดดโดดเดียวเดียว
ในส่วนของการทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยผมคิดว่ามันดีมากเพราะว่า เราไม่สามารถทำคนเดียวเองได้ทั้งจะมาปลูก ไหนจะมาล้างจะมาตากจะมาแปรรูป แล้วจะไปขายผลิตภัณฑ์คนเดียวเนี่ย ได้ก็จริงครับแต่ว่าน้อยมาก ถ้าทำเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยเราจะไม่เหนื่อยคนเดียว หลายคนช่วยกันไม่เหนื่อยด้วยซ้ำเพราะว่า ทำเป็นแผนกคล้ายๆว่าเป็นแผนกเลยก็ได้จัดการดีจัดการให้ดีแล้วก็ ช่วยให้ทุกคนน่ะมีรายได้ ทุกภาคทุกส่วน
ครับ
ครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ธงนะครับขอบคุณนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมสวนเนาะเดี๋ยว ผ่านไปอีกสักเดือน2เดือนนะครับก็จะมาชมอาณาจักร
ได้ อาณาจักรใหม่
นะครับของพี่ธงกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะเชื่อว่ากลับมาเนี่ยโซนเนี่ยครับทุกท่าน นี่โซนนี้ที่ plan ไว้ว่าจะเป็นสวนสมุนไพร
สมุนไพร ครับ
นะ เดี๋ยวต้องกลับมานะครับเดี๋ยวต้องกลับมา
ชอบแล้วใจรักสมุนไพรแล้วเพราะว่า สุขภาพเรานั่นแหละ
ครับสุขภาพดีมีรายได้
ครับสุขภาพดีมีรายได้แล้วก็
นะครับแล้วก็ มีคนช่วยคิดช่วยทำเนาะพี่ธงเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาร่วมกลุ่ม
มีกลุ่มที่ช่วยทำแล้วก็มีบริษัทรับซื้อโดยตรงหรือฟาร์มโดยตรงก็คือศักดิ์อุบลฟาร์มนะครับที่ ช่วยสนับสนุนพวกเราอยู่ในกลุ่ม ให้เราปลูกแล้วก็สร้างรายได้ แม้กระทั่งการตลาดการคิด ต่างๆนะครับ ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณพี่ธงครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ